TikTok มีอะไรให้ดูบ้างอะ เฮ้ยสวยจัง โอ้ดีจังเลยนี่มันจริงหรือเปล่าอะ อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องไปลองแล้วล่ะทุกคนจ๋าเราจะไปลองเคล็ดลับ TikTok กัน ใช่ไปที่นี่เลย เราต้องใช้กรรไกรนี่ไง แล้วก็ไปที่ร้านสเก็ตบอร์ด ค่อยๆนะ อ๋อนี่เราซ่อมแล้วเรียบร้อยโธ่ไม่ได้เหรอไม่เห็นจะได้เลยอะ นี่มันโกหกชัดๆเลยนี่นาให้ตายสิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะปะกลับไปห้อง โอเคถ้าอย่างนั้นก็ขอลองใหม่ได้ไหม ได้เคล็ดลับมาใหม่แล้ว เอาไปที่แคมปิ้งไง ถ้าอย่างนั้นขอเปิดดูหน่อยนะ เอ้า เจอแล้ว อ๋อไม่ใช่นี่นะ งั้นขอลองใหม่ โถ่เอ้ยไม่ได้ ทำไงดีเนี่ยเฮ้ย TikTok นี่แหละนะ อ้าว นี่มันอะไรอะ ที่โรงเรียนเหรอ ต้องไปลองแล้วไปที่ห้องของคุณครูใหญ่ ที่นี่อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ฮะตรงนี้มีจริงๆด้วย เราทำตามวิดีโอเลย ไม่เห็นได้เลยไหนขอดูหน่อยสิเราไปที่ทางเดิน แล้วเราค่อยๆเปิดออกเอ้าไม่เห็นได้เลย นี่มันหลอกลวงกันชัดๆและนี่อะไรอีกอะ ฮะ life hack เหรอ ไปดูกันเลย อาจจะจริงก็ได้นะครั้งเนี้ยปั๊บไปที่ water park ที่นี่ก็คือสวนสนุก แล้วก็ไปหาคุณยามสวัสดีค่ะฉันอยากจะแลกของรางวัลหน่อย เย้จริงด้วยอ่ะ ฮะ เฮ้ยต้องไปลองแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะอยู่มาตั้งนานยังไม่เคยรู้เลย อ๋อเราจะต้องใช้เจ้านี่แล้วก็น้ำตาลจากนั้นก็รอนะ อ๋อได้หมวกจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> ขอบใจนะ เอาล่ะขอดูอีก เอ้าอะไรอ่ะ โปรโมชั่นเหรอ อ๋อถ้างั้นต้องลองดูละ เราไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้น แค่ใส่โปรโมชั่นเข้าไป เอาไม่เห็นได้เลยอะโถ่เอ้ย งั้นต้องดูต่อไปละ โอ้สวยจัง ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสามารถเปลี่ยนให้เป็นสีขาวได้ ว้าว เจ๋งเลยอะ งั้นเราจะไปแพ็คกระเป๋าก่อนนะ ใช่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 ของเยอะเลย ไปกันได้ละ ไปเลยเจ้าเหมียว ฮะให้จริงด้วยอะ แต่ว่าเวลาใส่ไม่จะเป็นสีขาวเลย แต่ก็ไม่เป็นไรอะนะ ไหนดูสิ ใส่โค้ดโปรโมชั่นอีกแล้วเหรอ อ๋อ สวยจังเลยอะถ้างั้นก็ต้องลองดู ไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใส่โปรโมชั่นโค้ด เอามาแล้วไหนดูสิ ฮะสวยจังเลยอ่ะ อ๋อฉันชอบมากเลยนะ <laughs> เธอเองก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมดีจังเลย แล้วนี่อะไรต่อเหรอTikToker อีกแล้วเหรอ โอ้โหสวยจังเลยอะนะ ถ้างั้นก็ใส่โค้ดหน่อยแล้วกันใช่แล้ว โอ้ดีจัง ทุกคนหมดเวลาลงแล้วล่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันตอนใหม่